สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาแจ้ง รายละเอียดให้ลูกค้าที่สั่งสินค้าเข้ามาได้ชมครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกค้าทางอุบลครับผมของ น้าบุญมา นุธรรมครับผม นี่ก็สิมารีวิว ถ่ายรายละเอียดก่อนส่งให้เพิ่นได้ชมครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาชมรายละเอียด เป็นรังเก็บครับผมนี่ฮะรังเก็บ รายละเอียดตะเข็บนี่แน่นตรงครับผมตัวนี้รับประกันให้เลยนี่ครับผม นี่ครับ เนื้องานความชัดเจนตามภาพข้างหน้าเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าก่อนจัดส่งครับผมเพิ่นติดต่อทางเฟซมาบ่ได้ นี่ฮะทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ ถือโอกาสรีวิวแจ้งทางช่อง YouTube เลยครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขาย นี่ครับรายละเอียด นี่ครับ เบิ่งกันตามภาพเลยครับผมเนื้องานความชัดเจนนี่ฮะใส่สายตาท่านตัดสินเลยครับผม อ่ะก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ